โอเคครับ นั่นไงฮันอยู่ตรงโน้นดีนะ โอ้ยหนีฮันตัวนี้เจอฮันตัวนี้ ไปที่อื่นเถอะพี่คิวอะ นั่นไง สาย ตื้อดื้อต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 ื้อ มีฮันปิดหน้าต่างไว้อีก มีปิดหน้าต่างนะครับฮันตัวหนึ่งมาปิดหน้าต่างไว้ น้องมาช่วยครับโอ้โห เขาเห็นเลยนะว่าเราอยู่ตรงนี้ มองไม่เห็น รักษาตัวเองครับผมรักษาตัวเองก่อน ขอบคุณครับน้องโดนแทนครับผม มาลาว่าอีก มองไม่เห็นฮันเลยตอนนี้ ไม่รู้ของใครซื้อไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอ้ย <laughs> โอ้ยโดน ติดขอบไว้ก็ติดขอบไว้ติดขอบไว้ติดขอบไว้ก่อน น้องใช้ตัวทองไปแล้วนะครับผม ไปครับไปไป อุ้ยพี่คิวพลาด ตื้อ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 เหลืออีก2เครื่องขอบคุณน้องๆที่พยายามช่วยพี่คิวครับผม ชึบ น้องเกาะหน้า โอ้ยได้ซื้อความเร็วครับผม ผู้ลาอยู่ใกล้ตัวฉันครับประตูด้านโน้นไปช่วยเปิดก่อนไม่รู้ว่าใครเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ มีคนเปิดอยู่ครับผม มีคนที่นั่งแล้วนะครับ มีน้องโอมคนเดียว ที่เหลือยังนั่งได้อีกเยอะครับผม 80% ข้างหลังเราครับผม พี่คิวก็วิ่งมาไม่ดูท่อเลย สนใจแต่จะ มาซื้อแฉลง ตรงโน้นไม่มีท่อครับผม น้องโอมรักษาตัวเองได้ครับ ตรงนี้ไม่มีท่อด้วยนะ โอ้โห ลื้อครับลื้อลื้อ พี่คิวว่าที่น้องไม่ออกเนี่ยคือรอพี่คิวนะครับ หรือเปล่า เจอท่อแล้ว น้องออกได้ไหมอะ ออกได้นะครับผม